พ่อครัวหัวป่าเชฟกระทะเหล็ก ตอนนี้ทำเมนูอะไรอยู่ครับ
ผัดไก่ผัดไก่ผัดไก่ ผัดไก่หน่อไม้
ผัดไก่หน่อไม้กินได้ไหมเนี่ย
อืม
เออ ดูจะรอดู แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ต้องแดก
หวานหน่อย
หวานหน่อยอะติดหวานติดหวานคนนี้ติดหวานนะเนี่ย
เฮ้ยแรงวะไฟอ่ะ
เออ เอาไง กินได้ปะวะ เออเออเออเชฟขาว
มันเผาไหนวะ นี่เหรอวะ
นั่นแหละงงงงก็ดิงง
อืมเนื้อ
เออใส่อะไรดีนะ อืมใส่แม่งทุกอย่างอ่ะ เติมน้ำเติมน้ำเพิ่มรสชาติ โอ้โห ฟูฟ่อง กินได้ไหมเนี่ย
ดูใบกะเพรา
แน่
ดูใบกะเพราเอ๊ะ
ครัวบ้านๆใบเพราหน่อยครับ โอ้โหทิ้งกระทะไปแล้วทิ้งกระทะไปแล้ว <laughs> วิ่งวิ่งเก็บ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย ขาว กระทะเหล็ก <laughs> ว้าโชว์ skill ไปไงโชว์ลีลาด้วย ไป เดี๋ยวส่งประกวดเลยอ้าวโหยโหยดูขา
ว้าว
ส่งประกวดเลย อะไรนะเขามีชิงแชมป์อะไร เชฟกระทะเหล็กอ่ะเดี๋ยวเจอขาวกระทะเหล็ก